นี่คือกลุ่มวัยรุ่นนะพี่น้องเนาะกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันประท้วงนะหลายคนก็สงสัยว่าเป็นภาพ เอ ไอ หรือว่าภาพจริงๆเนาะบอยอดดูในคลิปเนาะอยากให้ทุกคนดูเนาะคนไหนที่มีวิสัยทัศน์หรือว่ามีความรู้ก็ดูให้ดีๆเนาะบอยอดบอกว่าคลิปจริงนะบอยอดยืนยันว่าเป็นคลิปจริงนะแล้วก็สดๆร้อนๆนั่นนะคือวันนี้เลยนะพี่น้องช่วงประมาณสัก สิบโมงเช้านะพี่น้อง บอยอดได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ถือว่าบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของสมเด็จเดโชฮุนเซนหรือว่าตระกูลฮุนเนาะเพราะว่าเครือข่ายของฮุนเซนเนี่ยพี่น้องมีทุกพื้นที่เนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะพี่น้อง ไอ้โทรทัศน์ทีวีเนาะทหารทุกอย่างคือฮุนเซนไม่รู้ว่าชาวบ้านเหล่านี้นะพี่น้องกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้จะสามารถต่อกรได้หรือเปล่าแน่นอน การที่จะเกิดแบบเนปาลเนี่ยคนไทยก็ภาวนานะอยากให้เกิดเพราะว่ามันจะได้จบสงครามนี้ไปไวๆในเร็วๆนะพี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างที่จะเกิดได้ยากนะแต่พี่น้องแต่บอยอดก็ถ้ามันเขาทำจริงๆเนาะ บอยอดก็ส่งกำลังใจให้นะ ส่งให้กำลังใจเพราะว่าอยากอยากเห็นฮุนเซนเนี่ยถึงจุดจบนะบอยอดเชื่อว่าคนไทยนะก็สะใจบางคนก็สะใจเนาะบางคนก็ส่งกำลังใจให้เด็กๆวัยรุ่นเนาะกลุ่มวัยรุ่นเนาะมีคนแก่ด้วยนะไม่ใช่ว่าเด็กๆเนาะก็ไปทุกคนทุกคนที่ข้างชาติข้างชาติจริงๆเนาะเพราะว่าเขาเห็นความป่าเถื่อนของฮุนเซนนะพี่น้องที่ขูดรีดนะประชาชนอย่างซึ่งหน้าเลยที่บอยอดได้ให้คลิปดูนะพี่น้องแล้วก็หลายๆอย่างพี่น้องหนึ่งแหละคือฮุนเซนก็เป็นบุคคลธรรมดานะพี่น้องเป็นรัฐมนตรีนี่แหละเนาะวีรบุรุษของเขมรนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับ พระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับเชื้อพระวงศ์นะพี่น้องแต่ว่าคือฮุนเซนเนี่ยบอกว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งให้เขาเนาะว่าสมเด็จนี่ก็คือ เชื้อพระเจ้านะพี่น้องเชื้อพระเจ้าแผ่นดินนะ ถือว่ามันไม่น่าจะใช่นะพี่น้องไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาเนี่ยเหนือสุดเนาะก็ข่มขู่เอาเนาะอยากให้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้เนาะ แต่สุดท้ายคือฮุนเซนก็รู้อยู่แก่ใจนะพี่น้องเพราะว่าวันนี้พี่น้อง เหตุการณ์ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนาะกลุ่มคนเหล่านี้นะพี่น้องก็ทนไม่ไหวนะเพราะว่าการเป็นอยู่ก็ลำบากเนาะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยเนาะเด็กๆก็ลุกขึ้นมาประท้วงนะพี่น้องแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้นะถามว่าเขาเชิดชูฮุนเซนไหมบอยจะถามคนไทยว่าถ้าหากว่าในกรณีที่มีคนเนาะ มีนายก ผู้นำเนาะที่ปกครองมา สี่สิบ ปีเนาะคนเดียว อยู่มา สี่สิบ ปีตำแหน่งเดิมอยู่มา สี่สิบ ปีไม่เปลี่ยนตำแหน่ง แล้ว ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น โกงกินใครพูดอะไรก็ เอาไปตุยเนาะเอาไป ทรมานแล้วทุกคนคิดว่า นี่แหละคือความอดกลั้นนะพี่น้องความอดกลั้นของกลุ่มวัยรุ่นนะพี่น้องแล้วก็คนที่เห็นต่างเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะคนที่หนุนหลังหนึ่งแหละบอยศเชื่อนะว่าเป็นสมรังสีนะพี่น้องที่ เป็นพรรคฝ่ายค้านเนาะ แน่นอนว่าสมรังสีก็มีอิทธิพลอยู่กัมพูชาเหมือนกันเนาะอาจจะไม่เทียบเท่าฮุนเซนแต่ว่าถ้าประชาชนนะพี่น้องลุกฮือต่อสู้นะ ไม่แน่นะพี่น้องไม่แน่เพราะว่าทหารถ้าจะอยู่เคียงข้างฮุนเซนโดยทั้งหมด ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทหารอย่าลืมนะ ท่านผู้ชมอย่าลืมทหารก็มีลูกมีเมียนะถ้าลูกของทหารไปเขาจะไปทำร้ายลูกเขาไหมก็ไม่น่าจะนะ นี่แหละบอยศได้ได้เห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะหลายคนคนไทยก็ส่งกำลังใจนะว่ามันจะเหมือนเนปาลหรือเปล่าเนาะ ถ้าหากว่าเป็นเหมือนเนปาลนี่ก็แย่ย่ำแย่สุดๆเนาะยิ่งจนลงกว่าเดิมเนาะแต่ถ้าหากว่ามีฮุนเซนก็จนตลอดไปเนาะแต่หากว่าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนาะถ้าไว้ใจสมรังสีเนาะที่เป็นฝ่ายค้านก็อาจจะ โอเคนะพี่น้องอาจจะดีเนาะแต่แต่ในมุมมองบ่ยอดนะพี่น้องถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ถือว่า ต้องมีความเสี่ยงหนึ่งแหละ เข้าตัวฮุนเซนเนี่ยน่าจะยากเนาะน่าจะยากเพราะว่าหนึ่งฮุนเซนมีอาวุธนะพี่น้องแล้วก็มี บริการเนาะที่เป็นทหาร บี เอช คิว นะพี่น้องคอยรับมือนะทุกคนเนี่ยเข้าไปได้ยากเนาะไม่รู้ว่าประเทศเล็กๆเนาะผู้นำรวยรวยสุดๆน่าจะติดติด top เลยนะผมจะเชื่อว่าติด top เลยเนาะไม่รู้ว่า top เท่าไหร่แต่ว่าติดแน่นอนฮุนเซนในความรวยนะ ไม่ใช่ว่าฮุนเซนเนี่ยอยู่ประเทศเล็กๆแล้วไม่รวยนะคือฮุนเซนเนี่ยรวยสุดๆรวยรวยถึงขั้นติด top รู้จักคนทั่วโลกนะคนทั่วโลกก็รู้จัก แต่ประชาชนจนที่สุดในโลกจนกว่าลาวอีกเผลอๆจนกว่าลาวอีกเนาะแต่ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเขมรเป็นคนที่อวดดีนะพี่น้องอวดดีอวดเก่งสุดๆนะที่ประชาชนเห็นคือ เป็นคนที่เนาะอวดดีอวดเก่งแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงนะเขมรนี่สุดๆเลยคือ สิ่งที่ไม่ยอมรับความจริงสิ่งที่มีความจริงแต่เขาไม่ไม่นำเสนอไม่พูดเนาะ สิ่งหนึ่งที่บ่าวยอดได้เห็นเลยคือ โอกาสเนาะโอกาสนี้ถ้า ชาวบ้านเนาะถ้าแก๊งวัยรุ่นเนี่ย ประท้วงเนี่ยหรือว่าขับไล่เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมถ้าไม่สามัคคีกันจริงนะไม่เหมือนเนปาลนะก็ไม่สามารถที่จะ ได้นะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะเรื่องราวที่เกิดขึ้น โอ้โหนะพี่น้อง มันสอดคล้องนะตอนนี้คือทางฝั่งกัมพูชาเองก็ ปิดกั้นเนาะไม่ให้คนเข้าไปดูสื่อโซเชียลต่างๆเนาะ มันเกินไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าไม่ได้ดูอะไรทำอะไรก็ไม่ได้ เราจะอยู่ไปทำไมเนาะเราจะมีความหมายอะไรเนาะ เพราะว่าทุกคนก็อยากได้อิสระนะมันจะแจ้งว่าทุกคนก็ต้องการอิสระอิสรภาพนะ ทุกคนต้องการเนาะแต่นี่คืออิสรภาพไม่มีเลยนะพี่น้องไม่มีเลยอิสรภาพที่แท้จริงที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะแต่การปกครองนะเป็นคอมมิวนิสต์เนาะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เนาะอ่ะไม่ใช่กันแล้วแต่เนาะแต่ประเทศไทยเนี่ย มันจะเชื่อนะว่า เป็นประชาธิปไตยสุดแล้วเขตนี้นะใน อาเซียนเราเนี่ยคืออันดับหนึ่งแหละประเทศไทย ถ้าเขมรเนี่ย บายัดไม่รู้ว่าเขาเขาปกครองยังไงนะแต่ว่าคือเห็นผ่านข่าวผ่านสื่อเนี่ย ก็ถือว่าย่ำแย่มากนะพี่น้องย่ำแย่มากห่วยแตกมากถือว่าเป็น ผู้นำที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะพี่น้อง ถามว่าแล้วบายัดพูดอย่างนั้นทำไมเนาะก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นว่าเป็นคนเลยนะไม่ได้มีความเป็นคนเลยเนาะ มีแต่ จุดๆๆเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอที่ ถือได้บอกได้เลยว่า ยุคนี้ก็เป็นยุค ห้าจี นะพี่น้องเนาะทุกคนก็อาจจะบอกว่าเป็น เอ ไอ เป็นข่าวปลอม ข่าวจริงนะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะ ทำจริงหรือเปล่าเนาะเขาจะทำเหมือนเนปาลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะพี่น้องไม่รู้ว่าไปเจอพอเจอไอ้ บริการฮุนเซนเขาอาจจะถอนตัวก็ได้เนาะอันนี้ก็ไม่รู้นะพี่น้องทุกคนก็พิจารณาแล้วก็ส่งกำลังใจนะให้คนที่กำลังจะขับไล่ฮุนเซนนะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะพี่น้องทำให้รู้ว่านี่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับฮุนเซนสิ่งที่มันจะตามมานะนั่นก็คือตระกูลฮุนต้องหมดไปจากแคนเบเดียนะทุกคนนี่คือสิ่งที่เขมรเนาะต้องได้เจอแน่นอนนะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยอดนะพี่น้องแรงงานลาว Channel พี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บอยอดจะขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องสวัสดี